ได้ยังหวัดตัว ได้ยังหมานะ โอ้ไปยังหนัง โอ้โอ้จีหนังปะนะ โอ้นั่งหัว อันมัดจากบัตรวันนี้นั่งหัวนี่นะ
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทโอ้สามเอออ๋อ บ้านเฮาตีหรือว่าซื้อจากนี้
บ้านเหา
โอ้ซื้อมาจากบุญบ้านนวันนะ
เออหกหกมัดร้อยนะ
เออ หกมัดร้อยโอ้เรามาตัดถอนอีกทีขึ้นนะฮะ เห็นมั้ย
สามเซน
โอ้สามเซนมัดหนึ่งเอาเอาสุดยอดเธอ <laughs> จีแท้ๆตัวนี้ ดำมาเมียมเลย
โอ้ถูกต้องครับ
โอ้ต้องแท้โอ้ทุบแล้วกันนี่เนาะ
เรื่อง
แต่ก่อนอันนี้อันทุบแล้วก็ต้มไว้แล้วก็เซตู้เย็นไว้ แต่ก่อนนะ บางทีเพิ่นเฮ็ดมาค่ายนะ
มันบ่แซ่บ
เพิ่น นี่เนาะเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะแล้วก็อันนี้ ทุบๆแล้วก็เฮ็ดเย็บคล้ายๆเย็บเข็มนะ แช่ตู้เย็นไว้พอแต่อันสิกินก็เอา เอาออกมาอุ่นดิมาต้มอีกจังหน่อยโอ้ซอยกินอันนี้อ่อนดีจัง
เนี่ยซุปกิน
เอากำลังพอดีเลยเนาะ
ห่วยนะ
อู้สุดยอดแท้ๆโอ้ขันอันนี้ ขันจี้ไม่ไหม้คืนนี้ก็ทุบอันนี้ดีอยู่ ทุบอันนี้ออกไหวอยู่ แต่ขันปล่อยมันเย็นดีเนาะ เออ มื่อนี้ จีนั่งกัน ของแท้ กับแก้ม <laughs> เอาไปแกงเอาไปแกง โอ้หมด ฝนที่ตกแห้งว่าหมดตายกันเป็นเซลๆพวกนะ เออพี่น้องเอ้ย สโลแกน ผู้เฒ่าคนวานยังก็กินห้อยข้าวหยังกินนั่งข้าวเบิดว่าก็ มีข้าวกินกับจีนั่งยังนะกินลิ้นนะ อ๋อ นะอุปกรณ์ในการทุบ ใส่ได้ไรประโยชน์ซากนี่ก็ได้ ซากก็หรอครับใส่ประโยชน์ได้หลายอย่าง <laughs> ทุบหนังจีหนัง โอเค เรียบร้อย เออวันนี้โอ้ตกไปตกมาอยู่ พอปะซ้ำเนี่ย ไปนะ นี่แล้ววะ
พอดีแล้ว
หนอนแล้ววะ หนอนแล้วมันต้องยัดวะ
อายุบ่
เออ พอและวะตั้งแต่นี้ก็เคี้ยวไม่ได้หรอกมีแต่ผู้เฒ่า <laughs> อันนี้ <coughs> น้ำใบยานาง ยานางกำซ่องกำนี่นะ แม่มาเก่งยังก่อนนี้นะ โอ้แกงนางแกงนางใส่ยังใส่ขี้เหล็ก โอ้ใส่บอนใส่หนังหวาน บอนหวานเอ๋อ นึกว่าเอามาแกงใส่หน่อไม้อีก <laughs> มกทำไมแล้วเรากินแกงหน่อไม้สิ เอาพอดีนะยังบ่ได้แกงกันบ่เนี่ย อันเคียงติ มีหนังมีบอนเอาบอนบอนสุกแล้วบ่แม่นติแม่นะ
ทุกเหลา
โอ้บอนว่านอันต้มแล้ว เรียกแต่อุ่นว่านะ
อืมมีแต่เก่งให้น้ำเปื่อย
เออแกงให้น้ำมันอันนี้ซื้อนะติ
ประเด็ก
โอ้ใส่ปลาเด็กโอ้ปลาเด็กนวงโอ้ปลาเด็กพุ่นนะของแท้เห็นบ่เพียปลาเด็กอ่ะ อ่าสิบโมเต็กปลาเด็กแท้เออปลาเด็ก <laughs> สิบโมเต็กปลาเด็กเสียบปลาเด็กหนัว ของแท้ของแท้ปลาเด็กเด็กคนนี้นะ
ประเด็กแม่มาเติมขึ้นมา
เอามาจาก
เออ
นครปฐมพุ่นนะ
เออ
โอ้ปลาเด็กจากนครปฐม
มีต่ำเอา
ปลาเด็กดอนตูม คิดเอาเองปลาไหลทางพุ่นนะเพิ่นบ่ค่อยกินปลาที กินอยู่ที่แต่เพิ่นเออแต่เพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดเนาะเพิ่นกินกะปี้กันคนไทย
คนไทย
บ่คือไทยอีสานบ้านเฮาปลาเด็กอย่างเดียว สุดยอดเอาใส่ลงไปแล้วก็อุ่นนี่ก็โอ้ยบ่ธรรมดาเนาะเบิ่งน้ำเคี่ยวยงๆพุ่นนะน้ำปลาเด็กอะเออบ่แม่นน้ำใบยะนาง
น้ำมันจะหนา
หนัง เออเอาจักหน่อยก่อนหั่นนะ
เขาเขาคุย
เสียบแท้ๆ